สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามาค่ะ มาต้อนแกะกันจ้า พี่น้องคะ มาต้อนแกะมาต้อนแกะย้ายแกะกันจ้า ย้ายแกะกันนะคะ มาดูบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะ เราจะต้อนย้ายเขาไป ฝั่งโน้นนะคะ ตรงข้ามถนนฝั่งโน้น คือ เราจะรวบรวมเขาก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลย โอ้ย โอ้ย นี่เลย เราจะรวบรวมเขาค่ะ ไปไว้ที่ ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ แบะแบะแบะพี่น้องเอ้ย แกะค่อย แบะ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 อยู่ <laughs> อาจจะรวมเขาก่อนเนาะค่ะเนาะรวบรวมเขาก่อน รอคนงานมาต้อนช่วยค่ะ พี่น้องจ๋าสามคน สามคนต้อนไม่ไหวนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศจ้า โน่น วิ่งมา โน่นละ โอ้ย ตกหลุม ตกบ่อ <laughs> ลองแบะแบะอยู่เด้อ คุณสามีอยู่โน่นนะคะ แล้วก็ลูกสาว ลูกชายไม่อยู่นะคะ ลูกชายไปกับโรงเรียน แบะแบะแบะค่ะ พี่น้องค่ะ รอคนงานนะคะ รอคนงานมา คนงานยังไม่มาเลย ดูบรรยากาศรอค่ะ นี่ค่ะ น้องแกะของเรานะคะ ต้องมีคน ต้อนหลายๆคนค่ะสามคนสี่คนสามคนสี่คนต้อนไม่ได้นะคะ ต้องมีคนมาเพิ่มอีก นี่จ้ะ แกะรวมแม่กับลูกก็ประมาณเกือบ300ตัวนะคะ เกือบ300ตัว บรรยากาศค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ พี่น้องจ๋าฝนตกดีช่วงนี้ ฝนตกบ่อยนะคะ หน้าสีเขา ตรงหน้าที่เราหยอดยาเขาเนาะค่ะเนาะเราหยอดยา ถ่ายพยาธิเนาะค่ะเนาะเราหยอดยาเขาไม่ให้เขามีพยาธินะคะ ก็จากตัวไหนที่หยอดแล้วเราก็จะเอาสี ไอ้นั่นหน้าเขาไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋า คลิปยาวแล้ว เดี๋ยวเราเอาไว้ชมกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศ ไล่ต้อนแกะเรานะคะ บรรยากาศต้อนแกะจ้า โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ Ja. Kan vi springe? Vänta litt, vänta litt, vänta litt. Ah, ja. <laughs> ลงมาข้างล่างแล้วพี่น้องจ้า แวะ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  ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ เอ๊ะ ไป ปล่อยลงทุ่งหญ้าแล้วจ้า <laughs> โอ้ย วิ่งจนหอบคุณพี่น้องคะวิ่งจนหอบ <laughs> โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า